บนฟ้ามีเมฆลอย บนดอยมีธีรพงษ์ ดาวนภาศิริ ประธานวิสาหกิจชุมชนแม่ฟ้าหลวงพัฒนา บ้านห้วยปูใหม่ หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลแม่ฟ้าหลวง อำเภอแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงราย นายธีรพงษ์ ดาวนภาศิริ อดีตศิษย์นักเรียนทุนทหารเพื่อความมั่นคงชายแดนภาคเหนือ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองทัพไทย และศิษย์นักเรียนทุนสมเด็จย่า ไร่แม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงราย จบการศึกษาระดับ ปวส เกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีจังหวัดเชียงราย เป็นผู้ปฏิบัติงานสนองพระราชดำริ ฟื้นป่าฟื้นคน พื้นที่ทรงงานโครงการพัฒนาดอยตุง ทำโครงการแปรรูปหน่อไม้ ให้คนอยู่ร่วมกับป่าอย่างยั่งยืน ทำโครงการปลูกพืชผักผลไม้อินทรีย์ ให้โครงการหลวง รเก้า อดีตหัวหน้าโครงการวิจัยเลี้ยงปลามูลค่าสูงพื้นที่สูงของกรมประมง ปัจจุบันได้รวมพลังเครือข่ายพี่น้องชาวเขาหลายหมู่บ้านบนดอยตุง ร่วมกันตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชนแม่ฟ้าหลวงพัฒนา เพื่อพัฒนาเกษตรในพื้นที่สูงของภาคเหนือ โดยนายธีรพงษ์ ดาวนภาศิริ เป็นประธานชุมชน มีคณะกรรมการที่ปรึกษาคุณวุฒิหลายหน่วยงาน ทั้งมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยแม่โจ้ มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ซึ่งนายธีรพงษ์เป็นนักเรียนทุนโครงการของสมเด็จย่าที่มีความมุ่งมั่นสานต่อในพระราชดำรัสของสมเด็จย่า ที่พระองค์ทรงตรัสเอาไว้ว่า ให้คนกับป่าอยู่ร่วมกันได้อย่างยั่งยืน โครงการแปรรูปหน่อไม้ ทรัพย์ในดินถิ่นบนดอย ตามรอยสมเด็จย่า โดยมีนายธีรพงษ์ ดาวนภาศิริ ประธานกลุ่มแม่ฟ้าหลวงพัฒนา คอยดูแลโรงงานหน่อไม้ ให้เป็นจุดรับซื้อหน่อไม้สดของชาวบ้านจากหมู่บ้านต่างๆ มาแปรรูปเป็นหน่อไม้เส้น และหน่อไม้แผ่น อัดปี๊บ ออกสู่ตลาดและส่งออก ทำให้ชาวบ้านมีรายได้ อีกทั้งยังเกิดภาพประทับใจในชุมชน เพราะสมาชิกแต่ละครอบครัว ต่างช่วยกันทำงานคนละไม้คนละมือ ในทุกๆเย็น เด็กๆจะช่วยพ่อแม่นำหน่อไม้ใส่กระสอบมาขาย ใส่มากก็ได้มาก ใส่น้อยก็ได้น้อย จนปัจจุบัน วิสาหกิจชุมชนแม่ฟ้าหลวงพัฒนา มีรายได้จากการทำหน่อไม้ และกระจายรายได้สู่ท้องถิ่น เพื่อให้พี่น้องชาวไทยภูเขาในพื้นที่มีรายได้เลี้ยงครอบครัว ไม่มีการเผาป่าหรือปลูกพืชที่ผิดกฎหมาย และการเข้าป่าหาหน่อไม้มาป้อนโรงงาน วิสาหกิจชุมชนก็จะเป็นการหาหน่อไม้ตามพื้นที่ป่าไม้ที่กำหนด ซึ่งเป็นไปตามพระราชดำรัสของสมเด็จย่าที่ว่า ให้คนอยู่ร่วมกับป่า อยู่ร่วมกันได้อย่างยั่งยืน โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โรงงานหน่อไม้ บ้านห้วยปูใหม่ บนดอยตุง สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด แปด สี่ เจ็ด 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 เก้า สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียง วลิศลาทินนา นิว หนึ่งร้อยแปด รายงาน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ